อ้าวดูสิครับเพื่อนๆเราอยู่กับของเล่นเต็มไปหมดเลยครับเรามีของเล่นเปิดกล่องด้วยก็คือเจ้า dinosaur ตัวนี้ มาเปิดกล่องดูกันเลยครับเพื่อนๆ แทนออกมาแล้วก็จะมีใส่หางเข้าไป แล้วก็ทำการใส่ปีกเข้าไป ฟึบแบบนี้ ฟึบเปิดสวิตช์
Tyrannosaurus.
ว้าวมันเป็นระบบแบบชนถอยนั่นเองครับ ปิดสวิตช์มาดูตัวต่อไปดีกว่าเป็นเจ้า dinosaur สไปโนซอรัสอ้าปากโอ้
Spinosaurus.
มีเสียงมีไฟที่คีบด้านหลังด้วย และนี่ก็คือ
Okay.
นี่เป็นมังกร
Dragon.
สองหัว นี่ก็เป็นควาย
Buffalo.
อันนี้ก็วัว
Cow.
วัวสีแดง ยีราฟคอยาว
Okay.
Giraffe.
นี่มังกี้
Monkey.
นี่เอามาเต้นคู่กับเจ้ามังกี้ครับ เจ้าสิงโตนะครับเชิดสิงโต นี่ก็ ไทรเซราทอป โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye